The Cup of Life บอลโลกของเรา นำเสนอโดย รถยนต์ซูซูกิ ขนมปังฟาร์มเฮาส์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ อะลีนามิน X Plus เสริมวิตามิน B1 วิตามิน B6 วิตามิน B12 ในผู้ที่ร่างกายอ่อนเพลีย บรรเทาอาการชาตามปลายมือปลายเท้า เนื่องจากขาดวิตามิน B1 ท่านผู้ชมครับฟุตบอลโลกปี 1958 ครับถือว่าเป็นฟุตบอลโลกครั้งแรกที่ไม่มีพ่อนะครับเพราะว่าบิดาแห่งฟุตบอลโลกนั้นได้จากโลกนี้ไปนะครับเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมก่อนหน้าการแข่งขัน 2 ปีครับหรือว่าปี 1956 นั่นเองนะครับก็คือจูริเม่นะครับจูริเม่ได้จากไปครับฟุตบอลโลกขาดพ่อแต่มีนักฟุตบอลตัวพ่อเกิดขึ้นนั่นก็คือคนนี้ครับ นี่คือการดีใจแบบสุดชีวิตเลยนะครับขึ้นบ่าขึ้นไหล่เลยครับสำหรับเอสสัน อารันเตส เดนาซิเมนโตนะครับหรือว่าเปเล่ภาพนี้เกิดขึ้นในแมตช์สุดท้ายที่เราปรากฏภาพว่าเปเล่อยู่ในสนามฟุตบอลในฐานะของนักกีฬานะครับนั่นก็คือชัยชนะอันงดงามที่แอสเตกานะครับเมื่อปี 1970 ปี 1958 1962 1966 แล้วก็ 1970 เป็นยุคของเปเล่ครับถือว่าโอ้โหยาวนานมากแต่ว่าเปเล่นั้นรอบกายของเขานั้นถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับแต่ตัวชูโรงนั่นก็คือเปเล่เพราะอะไรรู้ไหมครับ โลกใบนี้รู้จักบราซิลได้ก็เพราะเปเล่นะครับ รู้จัก กาแฟเนี่ยทีหลังเปเล่นะครับ <laughs> สำหรับในโลกใบนี้นะครับซึ่งเปเล่นั้นเริ่มต้นจากการลงสนามโดยที่ไม่มีใครรู้ครับว่าเด็กผู้ชายตัวเล็กคนนี้คือใครนะครับในการแข่งขันที่ประเทศสวีเดนนะครับในปี 1958 ซึ่งการแข่งขันบอลโลกที่สวีเดนในครั้งนั้นถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์ด้วยนะครับที่ทีมจากสหราชอาณาจักรอยู่ครบเลยครับทั้ง 4 ทีมนะครับนั่นก็คืออังกฤษสกอตแลนด์เวลส์แล้วก็รวมไปถึงทีมชาติไอร์แลนด์เหนือเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยแล้วบราซิลเดินทางมาถึงสวีเดน เปเล่เคยให้สัมภาษณ์ครับในภาพยนตร์สารคดีของเขาเมื่อปีที่แล้วบอกว่ามีเด็กผู้หญิงของประเทศสวีเดนขอจับที่หน้าใบหน้าของเปเล่พอจับออกมาแล้วก็มองแล้วก็พูด ขึ้นมาเปเล่ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรก็เลยถามล่ามนะครับเด็กคนนั้นอยากรู้ครับว่า หมึกที่หน้าเนี่ยจะติดมือเขาหรือเปล่าเพราะเขาไม่เคยเห็นคนผิวสีนะครับนี่คือยุคในตอนนั้นซึ่งเป็นการเปิดเผยจากตัวของเปเล่เองนะครับซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยบราซิลนั้นเพิ่งเจ็บปวดนะครับจากการพลาดท่า ไม่ได้แชมป์โลกปี 1950 นะครับปี 1954 ก็ไม่ได้ครับแล้วก็มาปี 1958 ทีมมีความหวังกับเด็กหนุ่มที่พุ่งขึ้นมานะครับหลายต่อหลายคนในตอนนั้นนะครับจนกระทั่งประสบความสำเร็จเป็นแชมป์โลกครั้งแรกได้ในครั้งนั้นนะครับด้วยการเอาชนะสวีเดนในนัดชิงชนะเลิศ5 ประตูต่อ 2นะครับในนัดชิงซึ่งในตอนนั้นเปเล่อายุได้17 ปี 249 วันนะครับเปเล่ได้โอกาสลงเล่นครั้งแรกในการออกสตาร์ทรอบแรกนัดสุดท้ายนะครับพร้อมๆกับนกน้อยการินชานะครับซึ่งหลายคนตอนหลังมาเรียกนกน้อยอุไรพรเนี่ยผมโกรธมากเลยนะครับอันนั้นหมอลำนะครับก็ตอนนั้นเปเล่ชื่อเขานะครับเอสสันอารันเตสเดนาซิเมนโตจริงๆแล้วเขาชื่อว่าเดโก้หรือว่าดีโก้นะครับซึ่งเปเล่เองก้าวเข้ามาจนเป็นที่รู้จัก มีการถ่ายทอดสดไปแล้วฟุตบอลโลกก่อนหน้านั้น2สมัยแต่ครั้งนั้นเนี่ย แต่ละประเทศนะครับเริ่มมีโทรทัศน์ครับเริ่มมีทีวีเนี่ยจำหน่าย ก็เลยไม่รู้ครับว่าเปเล่เนี่ยเป็นคนปั้นทีวีหรือทีวีเป็นคนปั้นเปเล่กันแน่นะครับนี่คือความสำเร็จครั้งแรกของเปเล่ในปี 1958 นะครับหลังจากนั้นในปี 1962 ฟุตบอลโลกแข่งที่ประเทศชิลีโลกใบนี้ก็รู้จักประเทศชิลีจากการแข่งขันฟุตบอลโลกเช่นเดียวกันครับแต่ฟุตบอลโลกครั้งนี้เกือบจะไม่ได้จัดการแข่งขันขึ้นนะครับเนื่องจากมีเหตุภัยพิบัตินะครับพิบัติภัยทางธรรมชาตินั่นก็คือแผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหวในครั้งนี้เนี่ย สร้างความปั่นป่วนให้กับโลกใบนี้มากเพราะไหวถึง 9.4 ถึง 9.6 แมกนิจูดเลยทีเดียวครับเรียกว่าสะเทือนไปทั้งแปซิฟิกนะครับเมื่อปี 1960 ในวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับก่อนเปิดสนามไม่นานนะครับจนเกือบถูกฟีฟ่าเนี่ยยกสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพแต่ว่าซ่อมแซมได้ทันเวลาแล้วการแข่งขันในครั้งนี้ที่ประเทศชิลีนะครับโหถือว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่สำคัญมากนะครับที่อังกฤษเนี่ยนะครับในอีก 4 ปีหลังจากนั้นเนี่ยมันมีศึกเรียกว่า The Battle ที่นู่น The Battle ที่นี่แต่เขาบอกว่าศึก Battle ที่ชิลีครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากนักข่าวครับนักข่าวเขียนข่าวแล้วก็ด่าประเทศชิลีแบบเรียกว่าสุดลิ่มเลยเป็นนักข่าวอิตาลีนะครับที่เขียนด่าประเทศชิลีนักข่าวอิตาลีคนนี้ก็คืออันโตนิโอ กิเลลี่นะครับกับคอร์โด ปิซิเนลลี่เขียนข้อความเป็นบทความปลุกใจก่อนเกมนี้ครับจนมันกลายเป็น The Battle of San Diego นะครับเขาบอกว่าซานดิเอโกเนี่ยเหมือนกับที่ทิ้งขยะขนาดใหญ่มากกว่าเมืองจัดฟุตบอลนะครับเหมือนส้วมไม่เหมือนเมืองหลวงนะครับโทรศัพท์ใช้การไม่ได้โอ้ยประเทศไทยกว่าจะใช้การได้อีกนานนะครับ รถแท็กซี่หายากกว่าสามีผู้ซื่อสัตย์เขียนกันนี้นะฮะประชาชนไม่รู้หนังสือขาดแคลนอาหารขี้เมาติดเหล้า แล้วก็ยากจนครับโอ้โหถ้ามันเขียนขนาดนี้เนี่ยมันไม่ด่าบิดากันเลยครับ เป็นการเขียนแบบนี้เนี่ยแล้วก็เลยทำให้ฟุตบอลคู่นี้เนี่ยลุกเป็นไฟนะครับลุกเป็นไฟในสนามวันนั้นจึงเกิดเหตุการณ์ ไล่เตะคน มากกว่าเตะบอลนะครับแล้วสุดท้ายแล้วเปเล่เองในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่เคยเป็นเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นในรอบลึกนะครับสำหรับเปเล่แต่บราซิลเองนั้นสามารถคว้าแชมป์โลกมาครองได้สำเร็จนะครับในการแข่งขันครั้งนั้นด้วยการป้องกันแชมป์นะครับกุนซือเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นไอมาเร่โมเรล่านะครับแต่ว่านักฟุตบอลเนี่ยยังยอดเยี่ยมมากมายสไตล์การเล่นของพวกเขาเปลี่ยนมาเป็น 4-2-4 นะครับฟุตบอลเริ่มมีกองหลัง 4 คนนะครับในยุคนั้นปี 1962 นะครับเปเล่เนี่ยเจ็บตั้งแต่นัดที่2นะครับแต่ทีมชุดนั้นเนี่ยมีเนลสันซานโตสนะครับมีดีดี้มาริโอซากาโลนะครับวาว่าการินชาแล้วก็อามารินโดนะครับพวกเขาชนะเชโกสโลวาเกียไป3-1นะครับในนัดชิงชนะเลิศ สิ่งหนึ่งที่เป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเป็นบันทึกมาเลยว่าในครั้งนั้นเนี่ย ID card ของนักกีฬา ของเปเล่นะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยเปเล่เนี่ยชื่อเอสสันอารันเตสเดนาซิเมนโตนะครับหรือว่าเปเล่นะครับซึ่งเป็นชื่อที่เปเล่เขาไม่ชอบนะเป็นชื่อที่เขาเรียกกันปรากฏว่าชื่อ ID card ของเปเล่ผิดครับเป็นชื่อเอดิสันนะครับเป็นชื่อเอดิสันแต่ว่าหน้าเนี่ยตรงนะครับเปเล่บอกว่าในจุดเนี่ยทำให้ถ้าเกิดว่าจะถามเรื่องราวในฟุตบอลโลกสักอย่างหนึ่งถึงความผิดพลาดเนี่ยเขามองว่าความผิดพลาดในการทำ ID card ให้เขาในครั้งนี้แหละที่เขาค่อนข้างที่จะไม่โอเคเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ว่าที่ไม่โอเคกว่าก็คงจะเป็นปี 1966 ปี 1966 บราซิลเป็นแชมป์โลกได้แล้ว 2 สมัย เท่ากับที่อุรุกวัยทำเท่ากับที่อิตาลีทำพวกเขาถ้าชนะเลิศนะครับนี่จะกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ที่ครองแชมป์ฟุตบอลโลกได้ถึง 3 สมัยและจะได้ถ้วยจูริเม่ไปครองเลยนะครับเพราะว่าเขาเขียนเอาไว้แล้วครับว่าถ้าชาติใดก็ตามได้แชมป์โลกครบ 3 สมัยก็จะได้ถ้วยอันนี้ไปครองเป็นกรรมสิทธิ์นะครับปรากฏว่าครั้งนี้เปเล่ไม่ผ่านอีกแล้วครับบาดเจ็บและบราซิลตกรอบแรกสบายเลยนะครับครั้งนั้นเนี่ยมีเรื่องราวต่างๆมากมายครับทั้งประตูผีที่ไม่ใช่ผัดไทยของทีมชาติอังกฤษจากเจฟเฮิร์สในนัดชิงชนะเลิศมีเกมที่เกาหลีเหนือพลิกล็อกเอาชนะทีมชาติอิตาลีนะครับ1-0 และเกือบเข้ารอบรองชนะเลิศครับพวกเขาขึ้นนำโปรตุเกสไปก่อน 3-0 แต่โดนอิทธิฤทธิ์นะครับของเสือดำแห่งโมซัมบิกนั่นก็คือยูเซบิโอนะครับทำให้ทีมนั้นกลับมาเอาชนะได้5-3นะครับเป็นความทรงจำที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับเปเล่ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งนั้นแหละครับแต่ว่าอีก4ปีต่อมาในปี 1970 เปเล่ทำสำเร็จครับ ปี 1970 แข่งขันที่เม็กซิโก เม็กซิโกเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก 2 ครั้งนะครับ ก็คือปี 1970 กับปี 1986 ทั้ง 2 ครั้งประสบปัญหาเดียวกับประเทศชิลีครับ นั่นก็คือมีเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับ แต่ว่าปี 70 ไม่ได้หนักเท่าปี 1986 นี่คือการมาเล่นท่ามกลางแสงแดดนะครับ เขาเรียกกันว่ารุ่งอรุณแห่งฟุตบอลโลกนะครับ ฟุตบอลโลกในครั้งนี้ แล้วก็เป็นครั้งสำคัญ เพราะว่ามาเล่นที่แถบอเมริกาเหนือนะครับ หรือว่าคอนคาเคฟนั่นเองนะครับ อเมริกาเหนือ อเมริกากลาง เพราะว่าก่อนหน้านี้อเมริกาใต้กับยุโรปเป็นชาติที่จัดฟุตบอลโลก ปรากฏว่าทีมชาติบราซิลในครั้งนี้ครับโชว์ฟอร์มได้อย่างสวยสดงดงามนะครับ แล้วก็เป็นแชมป์โลก นัดชิงชนะเลิศพวกเขาเจอกับทีมชาติอิตาลีนะครับ แล้วก็เอาชนะไปได้ 4-1 ซึ่งว่ากันว่านักฟุตบอลของอิตาลีณเวลานั้นเนี่ยแทบจะคลานลงสนามแล้วครับ เพราะว่าพวกเขาเพิ่งเล่น Match of the Century นะครับในการเจอกับเยอรมันตะวันตกนะครับในรอบรองชนะเลิศ แล้วต่อเวลาชนะ 4-3 ที่ว่ากันว่าเป็นเกมที่ดุเดือดและเร้าใจที่สุดตั้งแต่โลกใบนี้เคยมีมา แต่ว่าเรา ก็ไม่มีโอกาสได้ชมกันแบบสดๆณเวลานั้นนะครับ แต่เชื่อจากดูจากสกอร์ดูจากอะไรต่างๆ แล้วมั่นใจแล้วว่าอิตาลีแรงไม่ดีแน่ครับ แล้วสุดท้ายเปเล่ครับทำประตูในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นประตูเบิกร่อง แล้วสุดท้ายบราซิลชนะ 4-1 ถ้วยจูริเม่ถูกชูขึ้นฟ้านะครับ แล้วก็เป็นการประกาศศักดาอีกครั้งหนึ่งของทีมชาติบราซิลที่ได้แชมป์เป็นสมัยที่ 3 นะครับ ซึ่ง เปเล่เองเป็นนักฟุตบอลคนแรก และคนเดียวครับในประวัติศาสตร์จนถึงตอนนี้ที่ได้แชมป์โลกถึง 3 ครั้ง หลายคนมองครับว่าเปเล่เก่งกาจเหลือเกิน เป็นคนที่แบกบราซิลครองแชมป์ทุกสมัยจริงหรือไม่ วันนี้เรามี line up นัดชิงชนะเลิศ เพื่อนๆที่คล้องอยู่รอบตัวของเปเล่มาฝากกันทั้ง 3 สมัยครับ นี่คือปี 1958 นะครับ โอ้โห เห็นชื่อมันดีดซ้ายเข้าตาซ้ายเลยก็คือมาริโอ ซากาโลนะครับ นี่คือบราซิลในปี 58 ที่พวกเขาเอาชนะสวีเดนเจ้าภาพนะครับ ท่านดูข้างหน้านะครับ ดีดี้ ซีโต้ การินชา วาว่า ซากาโล แล้วก็เปเล่นะครับ ขณะเดียวกันในแนวรับเนี่ยนิวสันซานโตสนะครับ คนที่ทุกวันนี้ก็ยังยืนตระหง่านอยู่หน้าสนามของโบตาโฟโก้เนี่ยเป็น ผู้เล่นคนสำคัญในแนวรับนะครับ นี่คือปี 58 ครับ ขณะที่ปี 62 ครับ รอบชิงชนะเลิศไม่มีชื่อของเปเล่นะครับ เพราะว่าบาดเจ็บ เราจะสังเกตว่าตรงกลางเหมือนเดิมเลยครับ นั่นก็คือดีดี้ซีโต้นะครับ การินชาเริ่มมาแล้วครับ นกน้อยการินชานะครับ แล้วก็นี่แหละครับ ก็คือซากาโล ส่วนข้างหน้าที่คู่กับวาว่าครับ ก็คืออามารินโดนะครับ ซึ่งอามารินโดนั้นทำประตูในนัดชิงชนะเลิศที่เอาชนะเชโกสโลวาเกียด้วย จากนั้นครับในนัดชิงชนะเลิศปี 1970 นะครับท่านจะสังเกตว่าทีมชาติบราซิลชุดนั้นมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นมากมายครับและการเป็นแชมป์โลกครั้งนี้เนี่ยมาริโอซากาโลนะครับกลายเป็นนักฟุตบอลคนแรกนะครับที่ได้ทั้ง จากได้แชมป์โลกครับจากการเป็นทั้งนักฟุตบอลแล้วก็ผู้จัดการทีมนะครับ เปเล่นั้นเล่นหน้าคู่กับทอสเทานะครับตรงกลางเนี่ยก็คือ ถ้าเมื่อก่อนจะต้องเรียกว่า เกอร์สันนะครับแต่ในนี้ต้องเรียกว่าแจซอนนะครับเกอร์สันครับเอาเพื่อความชัวร์แต่คนหนึ่งที่ท่านคงจะเห็นไฮไลท์ต่างๆที่ผ่านมาของโลกใบนี้นะครับที่ล็อกหลบผู้เล่นอิตาลีด้วยข้อเท้าเนี่ยหลบถึง4คนนะครับก็คือโคโดอัลโดนะครับแล้วก็มีแจซินโยนักฟุตบอลที่ยิงประตูได้ทุกนัดที่ลงสนามนะครับยืนอยู่ทางขวาและทางซ้ายก็คือลุงหนวดครับไม่ใช่สเต็กนะครับแต่เป็นลิเวลิโน่ครับนี่สุดจริงๆครับสำหรับทีมชาติบราซิล ภาพที่เราได้เห็นในทุกครั้งนะครับของฟุตบอลโลกในทุกยุคทุกสมัยเลยครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกเป็นไฮไลท์ก่อนการแข่งขันอะไรต่างๆนะครับช่วงที่กำลังชิงลิขสิทธิ์อะไรต่างๆมีหมดนะครับจะเป็นเรื่องราวที่เราจะเห็นการต่อบอลของบราซิลแล้วยิงเข้าไปนะครับโดยคาร์ลอส อัลเบโตซึ่งเป็นกัปตันทีมผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับเป็นภาพแห่งความทรงจำนั่นก็คือปี 1970 และเรื่องราวต่างๆค่อยๆถูกถ่ายทอดออกมาแต่มุมหนึ่งที่มักจะถูกนำเสนอเช่นเดียวกันและตลอดกาลและผมเชื่อว่าตลอดไปนั่นก็คืออัญมณีลูกหนังที่ล้ำค่าครับอย่างเปเล่นั่นเองนะครับเขาเกิดมาในครอบครัวที่แสนที่จะยากจนอย่างที่สุดนะครับคุณพ่อดอนดินโยเป็นเพียงแค่ภารโรงนะครับแล้วก็คอยทำความสะอาดเปเล่ตามไปแล้วก็ฝึกซ้อมฟุตบอลโดยที่ไม่ได้เตะฟุตบอล นะครับในสารคดีเราจะเห็นว่าเขาจะเตะไอ้ลูกมะม่วง นะครับผมเคยไปเห็นมะม่วงแบบนี้แล้วมันใหญ่มากนะครับ <laughs> มันใหญ่พอๆกับบอลพลาสติกเลยนะครับใหญ่จริงแล้วก็เปเล่เนี่ยฝึกซ้อมนั่นคือเรื่องจริงซึ่งเป็นตำนานที่เขียนเอาไว้เปเล่บอกว่าเขาไม่เคยเห็นพ่อเขาร้องไห้เลยไม่ว่าจะเงินเดือนน้อยโดนไล่ออกจากงานขาหักแล้วก็บาดเจ็บจากการเล่นฟุตบอลแต่ดอนดินโญ่ร้องไห้ครั้งเดียวครับนั่นก็คือความพ่ายแพ้ต่อทีมชาติอุรุกวัยของบราซิลในนัดชิงชนะเลิศไกลๆนะครับก็คือปี 1950 ซึ่งแข่งขันแบบเป็นรอบแบ่งกลุ่มแล้วนัดชิงนั้นอุรุกวัยมาเจอกับบราซิลพอดี เปเล่บอกว่านั่นคือแรงขับของเขาครับที่เขาจะเป็นนักฟุตบอลให้ได้ เพราะว่าน้ำตาของพ่อนั่นเองนะครับแล้วการที่เขาถูกเรียกไปติดทีมชาตินั้นเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งจนกระทั่งก้าวขึ้นมาเปเล่บอกเองครับว่าฟุตบอลเขาไม่ได้เก่งคนเดียวเขามีรายล้อมเขามีอยู่อย่างมากมายแต่ทุกคนเนี่ยมาจับจ้องที่เขาแสงไฟต่างๆมาจับจ้องที่เขาแต่เขามีเพื่อนร่วมทีมที่เป็นรุ่นพี่และรุ่นน้อง แล้วก็เพื่อนๆกันในรุ่นเดียวกันที่ดีต่อเนื่องและทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับอย่างที่เรียนไว้ในตอนต้นคลิปครับว่าเปเล่เองเนี่ยนะครับเติบโตขึ้นมาพร้อมกับวงการโทรทัศน์ที่กำลังก้าวขึ้นมาในยุคที่ปลายทศวรรษที่ 50 ถึง 60 เนี่ยครับทำให้ ว่ากันว่าตอนนั้นเปิดทีวีคุณก็จะเห็นบราซิล เปิดทีวีคุณจะเห็นฟุตบอล เปิดทีวีคุณจะเห็นเด็กผู้ชายผิวสีคนหนึ่งตัดผมเตียนๆแล้วร้องไห้ แล้วก็เปิดทีวีจะเห็นเด็กคนหนึ่งกระดกบอลข้ามศีรษะกองหลังแล้วยิงเข้าประตู เด็กคนนั้นนะครับก็คือเปเล่นั่นเองนะครับถือว่าเป็นบันทึกการเดินทางในครั้งนี้ของเปเล่ในช่วงเวลาที่ ครองแชมป์แล้วเราหาข้อมูลตรงนี้มาได้นะครับมานำเสนอกันเขาเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเรื่องของการวางตัวก็ถือว่าสำคัญนะครับในช่วงเวลานั้นนี่แน่นอนครับอเมริกาใต้นั้นเต็มเปี่ยมเลยครับไปด้วยเขาเรียกว่าเผด็จการทางด้านการเมืองเปเล่ต้องยอมเสียเพื่อนครับเนื่องจากว่าเขาต้องไปในจุดที่ผู้นำประเทศอยู่ก็แน่นอนครับนักฟุตบอลที่เป็นตัวเอกที่สุดประจำทีมก็คือตัวเขาครับแต่ด้วยการที่บอกว่าคนที่ไม่เลือกข้างเนี่ยสามารถยืนหยัดอยู่บนสังคมได้หรือไม่เปเล่นี่คือตัวอย่างที่สำคัญครับเขาไม่ได้เลือกข้างไหนครับแต่เขามีความจำเป็นจะต้องอยู่ตรงกลางให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนของทั้งวงการฟุตบอลเป็นตัวแทนของประเทศและที่สำคัญที่สุดเขาเป็นตัวแทนของประเทศบราซิลนี่คือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เป็นคนที่สร้างคุณูปการต่างๆให้กับวงการฟุตบอลมากมายครับทำให้เราได้รู้จักท่านลองคิดดูครับลูกฟุตบอลก็เปเล่นะครับยาจุดกันยุงยังเปเล่เลยท่านลองคิดดูครับแล้วเพื่อนสมัยเรียนปวชผมยังชื่อนายเปเล่แซ่ตั้งนะครับเพราะว่าพ่อเนี่ยชื่นชอบเปเล่นะครับไม่ได้มองหน้าลูกตัวเองเลยว่า <laughs> จะตั้งชื่อลูกออกมาเป็นแบบนี้นี่คือความยิ่งใหญ่ของเอสสัน อาราเตส เดนาซิเมนโตแม้ว่าในการต่อมาเนี่ยนะครับจะมีหลายคนครับที่คอยถากถางคอยไปล้อในการวิเคราะห์วิจารณ์ของเปเล่แต่นั่นแหละครับเปเล่เป็นคนที่ไม่ทูลเลยนะครับไม่ควรเลยที่จะถูกใครไม่รู้ที่จะมาล้อตัวเขาเพราะนี่คือขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งวงการฟุตบอลในด้านขาวหลังจากนี้เรามาดู dark side แห่งวงการฟุตบอลกันบ้างกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วจะรู้ว่า dark side คนนี้เป็นยิ่งกว่า dark side หรืออาจจะไม่ dark side เลยก็ได้กับคำพูดของเขาบางอย่างติดตามเรื่องราวของเดียโก้ มาราโดน่าได้ในตอนต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บอลโลกของเรานำเสนอโดย อะลินามีน X Plus เสริมวิตามิน B1 วิตามิน B6 วิตามิน B12 ในผู้ที่ร่างกายอ่อนเพลีย บรรเทาอาการชาตามปลายมือปลายเท้าเนื่องจากขาดวิตามิน B1